ดีใจมากๆครับแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทางไดน้านะครับที่เลือกออฟกับการเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานจากเกาหลีครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออรับได้มั่นใจจะไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแน่นอนอะไรอย่เงี้ยครับผมว่าพอได้มาเป็นจริงๆก็รู้สึกว่าของเขาดีนะแล้วก็บวกกับของเขามี2 สองเขาเรียกว่าส,สองสีสสด้วยกันครับก็เลยเป็นออฟกับกันพอดีครับอของเราสีอะไรคะของผมเป็นสีชมพูยังไงคะของสีชมพ,งงพูก็เป็นรักษาผิวผ้านไม่ใช่รักษาผิวผ้าน ช่วยทําให้ผิวพรรณผ่นนองใสขึ้น <I S 1> กระ <I S 1> จ่างใสขึ้น <I S 1> อะไรแบบนี้ครับ, <I S 1> รบของกันก็เป็นดีน่าเอวิเดคอเลเจนพลัสนะครับสีม่วงครับของกันก็คือจะดูแลเรื่องเอาสายตาด้วยก็ถ้ากินคู่กันก็จะเป็นทั้งผิวดีด้วยแล้วก็สายตาดีด้วยเพราะว่าเาชื่อว่าวัยรุ่นแบบว่าสมัยนี้ทุกคนอะไรเงี้ยติดมือถืออยู่หน้าคอมทุกอย่างทํางานหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพี่ๆที่ต้องทํางานอยู่ในบริษัทอะไรเงี้ยก็ช่วยกินนี้ด้วยช่วยได้ครับที่จะบํารุงสายตาด้วยครับ uh. อย่างตัวเราเองว่าติดมากๆทำงานทำงานกันหนักใช่ก็ทํางานหนักด้วยแล้วก็มือถือเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งคือตอนเช้าอย่างแรกที่หยิบก็คือมือถือขึ้นมาเล่นเออขึ้นมาเล่นดูนู่นดูนี่เข้าแอปอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับต้องกินทุกวันไหมคะก็กินทุกวันครับอย่างละซองครับก็ทั้งสีชมพูแล้วก็สีม่วงครับใช่ครับฉีกปุ๊บกินปั๊บ ครับผมอันนี้คือแบบสโลแกนง่ายๆเลยครับผมไม่ต้องพึ่งน้ำใช่ครับได้ลองชิมมาตอนนู้นแล้วใช่มันเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างกับกับตัวเราก็ถ้าทานไปเรื่อยๆเนี่ยในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลจริงๆสำหรับออฟนะน่าจะประมาณวันที่7วันที่8อะไรแบบนี้ครับคือผิวก็จะแบบดีขึ้นผิวหน้าก็จะไม่แห้งนะครับผมแต่งหน้าเนี่ย แป้งก็จะไม่หลุดล่อนออกมาเพราะว่าปกติตื่นเช้าที่ไรเนี่ยโอ้โหเพราะคุณเอ้ยแป้งไม่เกาะหน้าครับผมแต่ว่าตอนนี้โอเคละดีขึ้นแล้วครับตัวกันเห็นผลยังไงบ้างของกันก็ถ้าสมมติว่ากันเนี่ยเป็นคนเวลาอย่างเช่นเราไปถ่ายโฆษณาหรือถ่ายอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเวลาเราเจอแสงเยอะมันจะมีบ้างที่แบบเวลาตาเราล้าเราจะแบบโอ้ยมันแบบไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยแต่ลพอเรากินนในหนาเอวิดเอลคอลเลเจนพลัสไปทุกวันเนี่ยกันว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทําให้แบบว่าตาเราแบบมันแข็งแรงขึ้นช่วยปรุงสายตาสมมุติเราเจอแสงเยอะมันอาจจะทําให ใสยตาเราเสียได้ถ้าเราเจอเยอะมากแต่เนี้ยอาจจะไปช่วยให้เขาเรียกว่าเออบำรุงให้มันแบบสุขภาพดีใช่ครับดีขนาดนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะโอ้โหเยอะมากเลยครับอ๋อครับอีฟแอนด์บอยนะครับวัดสันนะครับบิวทรีมนะครับแล้วก็ร้านค้าชั้นนำเยอะแยะมากมายเลยครับไปหยิบได้เลยครับโอเคอ่ะวันนี้เนาะเป็นวันถือว่าเป็นวันครบรอบของรถทีับเราใช่กี่ปีกี่ปีห้าปีแล้วครับห้าปีเป็นไงบ้างะห้าขวบเนี่ยก็เหมือนประมาณเด็ก อนุบาลสองอนุบาลสามอะไรเงี้ยครับผมกำลังแบบขบเพะอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอก็ก็โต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 ขึ้นมาหน่อยก็อยู่กันไปนานๆครับผมอยู่กันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแล้วก็หวังว่าจะมีผลงานที่ดีแล้วก็รอให้เขาซัพพอร์ตต่อไปแบบนี้ตลอดไปแล้วกันครับเรื่อยๆแล้วกันไม่ใช่คำว่าตลอดไปจะมีจัดกิจกรรมจัดโปรเจกต์อะไรให้แบบแฟนคลับบ้างไหมคร ก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันสู่ขั้นตอนปกติเนี่ยสถานการณ์ปกติรับดองได้เจอแน่นอนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนเราได้เจอกันจริงก็จริงแต่ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใกล้กันแสดงว่าเริ่มมีวางแผนคุยๆกันบ้างใช่ครับเริ่มคุยๆกันเออการยังไงอยกให้มันเป็นแบบไหนครับหมายถึงว่ารูปแบบงานเนาะ กันก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แบบว่าเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสมมติว่าจัดก็คงน่าจะมีแปลกใหม่กว่าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เจอกันนานด้วยก็คิดถึงแฟนๆก็พูดถึงเรื่อง5ปีว่าเพราะว่ากันจะบอกว่าเบบี้เป็นเออดอมที่น่ารักมากๆนะครับก็คอยแบบว่าซัพพอร์ตเราสองคนตลอดอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแล้วก็เออแล้วก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบบว่าเอ็นดูเราสองคนมากๆครับเขามีอะไรพิเศษให้เราไหมครับปีนี้นอกจาก แขกเมื่อเช้านี้แล้วมีก็มีส่ง,สง,ข,องของขวัญมา,มามครับส่งอะไรมาหลายๆอย่างครับแต่และคนก็รวมๆกันมาส่งอะไรเงี้ยครับก็ดีใจมากๆที่ได้รับตรงนั้นมันก็เหมือนกําลังใจของเราที่เวลาเราทํางานมานเหนื่อยเนี่ยแล้วเราได้รับแรงสนับสนุนที่ดีแล้วก็เหมือนเราทํางานแล้วเราเหนื่อยมาเงี้ยครับมันก็เหมือนแบบทําให้เราแบบผ่อนคลายได้อ่านแล้วรู้สึกหายหายเหนื่อยได้อะไรเงี้ยครับ ก็จะอยู่ก oh, oh ับเขาไปแบบนี้เนาะนานๆครับเรื่อยๆครับยูเธออย่าเพิ่งไปเด็กใหม่มาเยอะนะขอร้องไม่้ยใจหรือเปล่านะไม่น้อยใจเลยรู้ตัวเออแต่เธอก็เป็นอีกหนึ่งตำนานไงของของปูจินเนี่ยถ้าพูดถึงผูจินในตำนานก็คือต้องเธอสองคนแล้วก็ห้าปีแล้วครับก็นานอยอะไหมแกไม่ไม่แก่เรามีตัวช่วยใช่เราทานไดนาเอฟวีเดคอเลเจนครับ แก่คือเรื่องอายุครับแต่ใบหน้ามาพิสูจน์กันเอง <c oughs> นี่อ่ะาป <c oughs> ีแล้ว <c oughs> เหนชาวแบบเดินทางหรือาในทีอกันน็นานนะถือว่านานเลยอ่บบนนยะ <c oughs> ก็ <c oughs> ทำงานกันมาเรื่อยๆแล้วก็ปีนี้ก็ยังมีซีรีส์เล่นด้วยกันอีกเลยก็กถือว่าเราก็อืดีแต่ก็โชคดีครับที่เราทํางานกันแล้วเราไม่เคยมีปัญหากันมันก็เลยทําให้เราทํางานกันได้ง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเข้าเข้าขากันอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราเหมือนเป็นคนอันนี้โอเคไหมเราปรึกษากันก่อนเฮ้ยอย่างนี้ ไม่โอเคเขาก็บอกว่าเอองั้นเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมอย่างสมมุติเขาไม่โอเคแล้วเาบอกว่าเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยมันจะง่ายต่อการทํางานครับแล้วเราผู้ใหญ่กันแล้วด้วยโตๆกันแล้วมันคุยกันไปคุยกันมามันง่ายง่ายง่ายที่สุดอ่ะทําทุกอย่างให้มันง่ายที่สุดครับอ่าเห็นบอว่ามีข่าวดีเร็วนี้ว่าทฤษฎีจิบเธอจะไ้ไปฉายที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นอ่าไหนเล่าสิ ก็ถือว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่แบบว่าซีรีส์เราสองคนได้ไปฉายที่ญี่ปุ่นเพราะว่าก่อนเนี้ยเราก็รู้มีบ้างมีแฟนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ครั้งนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปมากๆเพราะว่าก็มีซีรีส์แบบว่าของที่ค่ายไปฉายที่ญี่ปุ่นบางเรื่องแล้วด้วยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนที่ตึกเราอ่ะจะที่แบบแม่บ้านที่เป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาจะมาเดินตลาดแถวตึกเยอะมากเมื่อก่อนก็ยังไม่ค่อยเห็นแต่เดี๋ยวนี้เห็นเริ่มเห็นว่าขึ้นมาบนชั้น30มาซื้อของเป็นคนญี่ปุ่นเป็นผู้หญิงงออะไไไรรรยยยย่่าเเเเแลก็ขูปซึมคบ เจอมาก่อนแล้วก็แบบดีใจมากๆที่เราแบบเออได้แฟนๆแบบว่าเป็นชาวญี่ปุ่นแบบน่ารักแล้วเขาก็พูนภาษาญี่ปุ่นอะไรยงนี้น่ารักมากครับดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับดีแล้วอยากกินกิอยากกินปลาดิบครับผมเกือบเกือบกิมจิละอยากกินเออปลาดิบญี่ปุ่นเหรอครับตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เริ่มที่จะเรียนญี่ปุ่นอะไรครับแต่ว่า เราเป็นคนชอบประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วครับก,ก,ก็ก็เรียนรู้มาบ้างกับภาษาเล็กๆ,ๆน้อยๆแต่ตอนนี้เริ่มเรียนภาษาจีนครับผมก็ค่อยๆไปเนาะไม่ง่ายเลยใช่ครับไม่ง่ายเลยจริงๆเ,เ,เ,เริ่มถึงสกิลขั้นไหนแล้วอ๋อตอนนี้แค่การออกเสียง21เสียงให้ได้ก่อนครับผมอันดับแรกเลยเพราะว่าจีนเนี่ยง่ายๆเลยจำแค่21ที่ให้ได้ก่อน แล้วมันจะไปต่อยอดได้ง่ายครับกันด้วยไหมฮะคัดแรกไม่ได้เข้าครับเพราะว่าทํางาน <c oughs> ทํางาน <c oughs> ีปฏิเสธเลยนะ <c oughs> อันนี้ <c oughs> มันพูดจริงจริงเพราะว่ายุ้ยซังบอกว่าถ้ามาทันทําไมวันนั้นก็นถ่ายซีรีส์แล้ว <c oughs> มีเรียนจีนพอดีแต่กันบอกว่าไม่น่าทันแน่เลยครับเพราะยังเหลือซีนตอนมืดๆเยน็ยนๆอีกอะไรเงี้ยปปีก็ไปเรียนก่อนอะไรเงี้ยครับแต่เดี๋ยวคัดหน้าตามเข้าไปนะครับแต่ตามแน่นอนใช่ครับคัดหน้าไม่ไม่ถ่ายซีรีส์หรอกก็เดี๋ยวต้องดูวันก่อนว่าตรงต้องให้ยุ้ยซังดูครับเออให้คนเลื่อนใช่ ได้ถ่ายทำเธอมีเตรียมยากไหมล่ะได้มีอัจฉริมองอธิบายสอนอะไรไหมยากเมื่อกี้ยังพูดแต่งหน้าเขายังเล่าให้กันฟังอยู่เลยว่าออกอี๋ที่แบบปีพูดอ่ะมันต้องแบบมีหยิ่งก็คือคือเสียงต้องออกมาจากในลำคอหยิ่งอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าอะไรคำนี้หยิ่งมันเป็นเสียงที่เป็นเสียงเบื้องต้นใน21เสียงครับใช่ที่เราต้องแบบไอ้นี่ให้ได้ก่อนใช่ครับเปล่งออกมาให้ได้แค่ไม่ง่ายไม่ง่ายเพราะว่าถ้าสมมุติว่าหยิ่งกับหยิ่ คนละความหมายเลยเออเออแบบจากแม่เปลี่ยนเป็นม้าได้เลยอะไรเงี้ยครับผมเธอห้ามถอดใจนะเพราะหลายๆคนเรียนจีนแล้วเขาจะถอดใจพยายามไม่ถอดใจครับผมเพราะว่าเราก็มีเชื้อสายด้วยไงเชื้อสายเราก็แบบ แต่เราเป็นอีกคาสัมเนียงหนึ่งไงเราเราเต็มเลยเราเราคือแบบฉันก็เป็นฉันก็เป็นเราแบบมาจากคนละบ้านมาจากแต้จิ๋วว่ะอาม่าล่องเรือมาจากแต้จิ๋วว่าใช่ไหมใช่มันก็ก็คงแบบไม่ไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่จีนตรงเหนือหรือว่าไปอยู่จีนตรงใต้อะไรเงี้ยจะพยายามให้อยู่ตรงกลางให้ได้ครับโอเคขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณครับ